น้ำตูวแน่กำลังงานเขาป่าหมกมาในน้ำตูวก่อนสบายดีก้องก่อนยังวะเอาไม้เอาไม้บอมขัจกระสอนมึงจะมาให้ยังอู้ซ้ายีซ้ายงอ่ะยังต่อไปอ โอเเราใส่ยุงซื้อพันพันพันไม่จิ้คุยไม่จินคุยกันมีอะไ้ YouTube Paminoe, p m twenty.